สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานประจำร้านที่ร้าน เปปเปอร์ ลันช์ นะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนค่ะ ประจำที่สาขาเดอะมอลล์ท่าพระ เพื่อนๆที่สนใจพนักงานประจำร้าน เปปเปอร์ ลันช์ นะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ร้านอาหาร เปปเปอร์ ลันช์ ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำร้าน ประจำสาขาเปิดใหม่เดอะมอลล์ท่าพระ ใกล้กับ บี ที เอส ตลาดพลูนะคะ รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนค่ะ มีค่าเดินทางให้วันละ ห้าสิบ บาท ตำแหน่งพนักงานครัวแล้วก็พนักงานบริการนะคะ อายุ สิบแปดถึงสี่สิบ ปีค่ะ มีสัญชาติไทย เพศชายหรือหญิง วุฒิป หก ขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายบุคคลค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หก คุณแม็กค่ะ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่เบอร์โทรเดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ